สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่7-Eleven เท่านั้น
นายก เศรษฐา มึงเหี้ยมากไอ้สัตว์ มึงทำบอกว่า กระตุ้นเศรษฐกิจก็เศรษฐกิจของมึงไง เพราะมึงสร้างคอนโดมาขาย มึงสร้างบ้านซื้อสร้างอาคาร สร้างหมู่บ้านออกมาขาย ขายให้ต่างชาติ ผลดีดีกับมึงคนเดียว นายก เศรษฐา มึงเหี้ยมากไอ้สัตว์ มึงทำบอกว่า กระตุ้นเศรษฐกิจก็เศรษฐกิจของมึงไง เพราะมึงสร้างคอนโดมาขาย มึงสร้างบ้านซื้อสร้างอาคาร สร้างหมู่บ้านออกมาขาย ขายให้ต่างชาติ ผลดีดีกับมึงคนเดียว ไม่ได้ดีกับประชาชนคนในประเทศ มันทำให้คนไทยลำบาก เพราะว่ามึงขายบ้านแพง ขายคอนโดแพง เพราะพวกมึงเป็นคนสร้างขาย พวกกูประชาชนคนไทยอย่าไปซื้อ ก็ไม่มีปัญญาซื้อ เพราะมึงขึ้นราคาขายให้ต่างชาติ ต่างชาติเข้ามาแย่งซื้อ คนไทยไม่มีปัญญาซื้อ เพราะมึงขายแพงไง มันกำไรเยอะไง มึงอย่ามาพูดเลย ยังไม่ถึงปีก็ออกลายละไอสัตว์ ออกกฎหมายเอื้อให้บริษัทมึงเอื้อให้ลูกสาวทักษิณเอื้อให้เจ้าสัวอันดับ1อันดับ2อันดับ3ทุกอย่างที่มึงออกอ่ะ ไม่ได้เพื่อประชาชนคนไทยไอสัตว์ มึงเหี้ยมากกูขอประนามไอ้พวกขายชาติ แล้วก็จะแก้กฎหมายสั่งให้อนุทินไปแก้กฎหมาย ให้ต่างชาติเช่า99ปีพ่อมึงตายคุยเย็ดแม่ มึงมันเหี้ยมากไอสัตว์ ไอ้นายกขายชาติ มึงเหี้ยมากค่ะเข้ามาอยู่ไม่ถึงปีลายออกเลยจะแก้กฎหมาย จะแจกเงินดิจิตอลเงินสดจะแจกให้ประชาชนเลยเงินภาษีของพวกกูไอสัตว์ จะเอาแจกเข้าดิจิตอลต้องไปเสียค่าธรรมเนียม 3% แต่พวกกูไปเอาออกเสีย 3% เงินดิจิตอลที่มึงซื้อหุ้นอยู่ได้ไปละ 60,000 ล้านหุ้นที่มึงถืออยู่ก็ได้กำไรละเป็นแสนล้านเพราะมันจะขึ้นราคาไปสูงไง แล้วทำไมพวกกูเสียภาษีอ่ะ เงินที่มึงเอามาแจกหาเสียงพรรคของมึงอ่ะ ไม่ได้ควักเงินเองเอาภาษีเนี่ยมาแจกประชาชนเพื่อหาเสียงอ่ะไอสัตว์ แล้วมึงยังเหี้ยยังจะมาออกกฎหมายขายชาติ99ปีมึงเหี้ยมากให้ต่างชาติเช่า มึงนึกว่าคนไทยรู้ไม่เท่าทันมึงเหรอไอสัตว์ที่มึงอ่ะจะไปแบบ แก้เพื่ออะไรเพื่อให้ไอ้พวกที่มาเปิดบ่อนคาสิโนได้ ทำสัญญา99ปีเสียไอสัตว์ทำไมไม่ให้คนรัฐบาลทำเองรัฐบาลเป็นเจ้าของคาสิโนเองเงินทั้งหมดก็จะได้มาดูแลประชาชนทั้งประเทศ มึงมันเหี้ยมากไอสัตว์